สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม FR Legend กับผม CoNela นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น mod ในเกม FR Legend เป็น mod รถ HONDA JAZZ นะครับผมใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะใช่ละมั้ง HONDA JAZZ นะครับผมอันนี้เป็น mod นะครับผมขอบอกไว้ก่อนนะครับทุกคนอันนี้คือผมไม่ได้แบบว่าพี่ไม่โกงตังค์หรือเปล่าไม่ใช่นะครับคือตัว mod เนี่ยเขาจะโกงตังค์มาให้อยู่แล้วนะครับผมโอเคครับผมก็ตามนั้นเดี๋ยวผมจะทำการซื้อแล้วก็เราไปทำการแต่งกันเลยดีกว่าโอ้โห ผมไม่รู้นะว่ามันแต่งอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับทุกคน อย่างแรกนะครับผมเราจะไปดูในส่วนของ Body Kit ก่อนเลยนะครับผมว่า Body Kit เนี่ยชุดแต่งมีอะไรที่แปลกแตกต่างออกไปบ้างอ๋อเอ้ยมันเป็นชุดแต่งของ HONDA JAZZ เลย โอ้ยอย่างเท่นะอันนี้เพิ่มซุ้มล้อเข้ามาอีกเฮ้ยผมว่าอันนี้สวยเลยแหละสวยเลยสวยเลยนะครับผมราคา 10,000 ซื้อไปเลยครับผมต่อไปนะครับผมเดี๋ยวนะกระจกแต่งได้อะกระจกแต่งได้แต่มันถอดได้อย่างเดียวอะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาแต่งในส่วนของล้อบ้างเฮ้ยเดี๋ยวนะผมจะทำตัวรถเป็นสีขาวนะครับผมมันขาวแบบไงเทาๆนิดนึงอะผมจะได้แบบขาวจั๊วขาวจั๊วเลยอะผมชอบแบบขาวขาว อ่ะเอาแบบขาวแบบนี้ก็ได้ปะ นะครับผมขาวจั๊วๆแบบนี้แหละอ๋อสีเหลืองก็เท่ เท่เหมือนกันนะเนี่ยผมอยากทำเป็นโลโก้แดงมากเลยทุกคนโลโก้ตรงข้างหน้าเนี่ย เอาสีเหลืองนี่แหละไม่เอาละสีขาวนะครับโอเคต่อไปเราผมจะเปลี่ยนในส่วนของ ล้อนะครับ ล้อนี่ผมจะใส่เป็นล้อสีดำแล้วกันนะครับผม ล้อสีดำ ต้องหาดูก่อนนะครับโอ้ยล้อนี้อย่างที่อย่างเฟี้ยว ถ้าใส่ชุดแต่งในซุ้มล้อมันใหญ่ยังไงไม่รู้อะ เราขอเลือกดูล้อก่อนแล้วกัน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะใส่เป็นล้ออันนี้แล้วกันนะครับผมแต่ผมจะปรับความเอาประมาณนี้แหละ ปรับความกว้างของหน้าล้อเอาระดับ2ไซส์เอาระดับ M แบบนี้แหละได้เลยแบบนี้เลยนะครับผมเฮ้ยถ้าเราใส่แบบว่าล้อหลัง ล้อข้างหลังอย่างเดียวละ มันจะเฟี้ยวเกินไปหรือเปล่า <laughs> ล้อหน้าคนละสีกับล้อหลังเนี่ย โอ้ยโมเดลอย่างสวยเลยนะครับทุกคนต่อไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนในส่วนของยางก่อนละกัน ผมรู้สึกว่าสีรถไม่ค่อยสวยเลยว่ะทุกคนผมขอเปลี่ยนสีรถหน่อยแน่ๆผมว่าสีขาวยังโอเคกว่า แต่ผมต้องไปโหลดในส่วนของความสูงรถก่อนรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเลย ทำไมมันยืดออกไม่ได้เดี๋ยว มันต้องล้อเอียงเท่านั้นนะแต่ผมไม่ชอบล้อเอียง ทำไมมันปรับความต่ำความสูงไม่ได้อ๋อเดี๋ยว ผมว่าผมต้องเอาโชคไอ้สุดท้ายดีกว่าว่ามันได้ปรับความต่ำสูงได้ ผมไม่ชอบเตี้ยมันเตี้ยมากเกินไปเมื่อกี้นี่ ลองกดออกไปปุ๊บไม่โผล่นะครับผมกำลังดีเลยแต่มันรู้สึกว่ามันจะโผล่นิดนึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรกำลังเท่กำลังเฟี้ยวอ่ะประมาณนี้พอแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับการแต่งเอ้ยเดี๋ยวมันยังแต่งไม่เสร็จเลยเนี่ยเหลือภายใน มันไม่ได้นะครับผมมันต้องใส่พวงมาลัยซิ่งนะครับผมรถแต่งซิ่งแบบนี้ อ๋อก้านมีแต่ก้านเฟี้ยวเอาก้านนี้ละกันก้านเหลือง แล้วก็อะไรอีก shifter ครับผม shifter นี่ของ mod ไม่น่าจะมีนะครับ ถ้าเป็น mod เวอร์ชันก่อนๆมันมีนะแต่เวอร์ชันล่าสุดนี่ไม่มีเลย แล้วก็ handbrake handbrake เอาเป็นแบบเหล็กอันนี้ อ๋อได้เลย เบาะอ้อเบาะมีข้างเดียว <laughs> เบาะมีข้างเดียว มันไม่มีสักข้างเลยนี่หว่ามันไม่มีเบาะสักข้างเลย ใส่ได้ไหมใส่ไม่ได้ด้วยนะครับผมเกจอ่ะใส่เกจสักหน่อยละกัน Defi เรียกว่า Defi ทำไมไม่เป็นพวงมาลัยซ้ายวะเนี่ย เปลี่ยนพวงมาลัยขวายังไงเนี่ย แล้วก็เหลืออะไรอีกไอ้ที่ห้อยหน้ารถห้อยสักหน่อยละกันปกติเราแต่งเราจะไม่ห้อยอะไรเลยนะแต่วันนี้ขอห้อยสักหน่อยนะครับผมแล้วก็เหลืออะไรบ้าง ไม่น่าจะมีอะไรละ ที่จับสำหรับคนนั่งนี่ มันนั่งได้คนเดียวจะใส่ทำมะเขืออะไรวะเนี่ยไม่รู้อะใส่ไปก่อนใส่เพื่อความเท่ความเฟี้ยวความเร้าใจ นะเป็นไง เหลือใส่อะไรได้บ้างท่อ อ้อท่อออกขวาเอ้ยยังเฟี้ยวโอ้โห ท่อออกขวาด้วย ผมจะแต่งเป็นโลโก้แดงได้หรือเปล่าอะไม่รู้ว่าแต่งได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองไปแต่งเป็นโลโก้แดงดูทุกคนเป็น Civic แบบว่า Type R เอาอันนี้มันเครื่องยนต์กดไปตรงไหนวะเนี่ยลืมแล้วไม่ได้เล่นนานไม่ได้เล่นเกม FR นานลืมแล้วว่าแต่งยังไง เฮ้ยมันมีลายด้วยเหรอ อ๋อเดี๋ยว เฮ้ยมันมีลายให้ด้วยโอ้ยอย่างที่เลยมันเข้ากันเลย เฮ้ยสวยเลยอะเอาลายนี้แหละเอาลายนี้เลยเฮ้ยโลโก้แดงด้วยเป็นไงไม่ต้องไปทำเองละโลโก้แดงให้เลยแต่ผมรู้สึกว่าชุดแต่งมันไม่เหมือนชุดแต่งรถแข่งอะ เฮ้ยโอ้โหท่ออย่างยาว ท่ออย่างที่นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกำลังที่นะฮะ โมเดลอย่างสวย Civic เอาไม่ใช่ Honda Jazz นะครับผมเป็นรถแข่งนะครับแต่งเป็นลายรถแข่งเลยนะครับลายนี้เขามันน่าจะมีมากับมอดอยู่แล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราลองเอาไปทดสอบประสิทธิภาพรถกันสักหน่อยนะครับผมในด่านกันชัย มาครับท่านผู้ชมครับผมตอนนี้เราอยู่ในด่านคันชัยนะครับผม อันนี้แบบว่ารอบแรกขอลองซอฟๆดูก่อน แต่งแนวรถแข่งเดี๋ยวเอามา drift ยังไงวะเนี่ย ลอง drift ดูซิว่ามัน drift ได้หรือเปล่า เฮ้ย หลุดแล้วหนึ่งหลุดโค้งแล้วหนึ่ง เฮ้ยก็พอ drift ได้นะครับผมมันก็พอเล่นได้ เอามีการกระตุกเวลามีคนจอยเกมมันจะกระตุกผมไม่รู้เป็นไร อ๋อ เสียหลักเลยจังหวะนี้ เพราะว่า ตอนที่ผมเลี้ยวคืนแล้วมันรถมันสะบัดกลับคืนแรงมาก ผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับการปรับองศาล้อหรือเปล่า โค้งนี้ยังไงหลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่าไม่มีหลุดครับผมระดับนี้แล้วนะครับ เฮ้ยมันมีผมได้ยินเสียงรถตามผมมาปะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ปกติด่านนี้เขาไม่ค่อย drift กันนะครับแต่ผม ชอบ drift นะครับผมก็เลยจะ drift เป็นไง drift ได้ด้วยเป็นไงปกติด่านนี้เป็นด่านที่แบบ drift ยากมากนะเพราะว่าโค้งมันยาว เฉียดกำแพงไปนิดนึง ก็เรียกว่าเฉียดอะไรนะที่กันถนนที่กั้น จะเป็นกำแพงอะไรนะ แต่รู้สึกว่ารอบรถไม่ค่อยจัดเลยครับผมรู้สึกว่ารอบรถอืดชิบหายเลย เปิ๊บ โค้งกับพื้นมาโค้งนี้เป็นโค้งยาวมากครับผม ดิฟได้ไหมไม่ได้นะครับ ต้องโค้งมาแบบนี้เอาไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะดิฟยากว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ต้องเลี้ยวย้ำๆนะครับผมเลี้ยวยากมาก แต่งแนวรถแข่งแต่ดันเอามาดิฟ เดี๋ยวเราลองแบบวิ่งธรรมดาดูสักหน่อย อ๋อ เฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย Honda Jazz อุ้ยมีคนมาจอดรถทำไมกันตรงนี้ ลองแบบว่าดูมุมมองภายในซิเป็นยังไง อ๋อ อย่างที่ โอ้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 ทำไมผมรู้สึกว่ามันรถมันจะคว่ำยังไงไม่รู้วะ อ๋อเฮ้ย ไม่ถือว่าทำออกมาดีนะเนี่ย ยังกับขับรถจริงทุกคน มาทุกคนย้ายมาที่ด่านอิบิสุเซอร์กิตครับผมเดี๋ยวเรามา drift ตามไอ้2ตัวข้างหน้าเราสักหน่อย จะตามทันไหมวะเนี่ย เอ้ยไป ตรงไปเลย ตามทันไหมครับมาดูกัน ไม่ทันหรอกมั้งเนี่ย อ้าว drift รถยังไงให้มันชนกำแพงอะน้อง จี้ครับต้องจี้ครับผมการ drift เราต้องจี้ตูด drift เป็นปะเนี่ยถามจริง มาครับผมถึงจุดสำคัญแล้วผมจุดกระโดดตรงนี้ ปั๊บ โอ้โห มีแบบว่าไถๆนิดนึง กดไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อยนะครับทุกคนสำหรับคนที่ชอบเกม FR Legend นะครับ ผมก็จะพยายามมาทำให้ดูแบบเรื่อยๆนะครับผมแต่อาจจะนานๆมาทำทีนึงอะไรแบบนี้นะครับอาจจะไม่ได้ทำบ่อยเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับเพราะว่าผมต้อง ทำหลายเกมนะครับทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะครับผมว่าการที่ เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเราจะทำเกมเดียวไม่ได้นะครับผม ทำเกมเดียวมันน่าเบื่อ จังหวะนี้กระโดดโอ้โหมันมีคนขับรถตัดหน้าเรามาอุ้ย โดดรอบนี้อย่างเฟี้ยว โอเค ด่านนี้ก็ถือว่าใช้ได้สุดยอด ต่อมาเป็นด่านคันชัยนะครับผมคันชัยอุ้ยรถไหลวะหน้าอ๋อ CVS 15โอ้อย่างหล่อเลยว่ะ ไปครับพี่ผมต่อให้พี่ออกก่อนเลยครับ เฮ้ยหน้า S15 แต่ตูดเป็น 200 SX ว่ะ ยังไงวะเนี่ย อ๋อ ทำไมรถเขาเหมือนรถจะพังเลยวะเวลาดิฟดูดิ โยกโยกโยกแบบก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก <laughs> เสียงรถก็บั๊กชิบหายเลยเอ้าเราจะเบรกทำไมเนี่ย นี่สู้รถเราไม่ได้หรอก รถเราอย่างที่อย่างโหดอย่างเฟี้ยว ทำไมเกมนี้เสียงรถมันบั๊กดีดี ลากยาวโค้งนี้ลากยาวมาแบบนี้ครับผมแล้วก็บัดคืนมาแบบนี้ครับ สวยๆ โอ้ยเกือบเลยโค้งเกือบเลยโค้ง กลับคืนมาแบบนี้ครับผมแล้วก็หักขวามาอย่างนี้ ซ้ายอีกแบบนี้ แล้วก็หักขวาแบบนี้แล้วก็มันมีคนมาตัดหน้าเราอีกแล้วนะครับไอ้นี่มันยังไม่ไปถึงไหนเลยนะฮะ ตามมาผมตามเสียงรถบัส แกดดิฟอะไรของเขาวะเนี่ย หลุดโค้งเลยผมหลุดโค้งเลยจังหวะนี้ ด่านนี้ผมว่ามันง่ายเกินไปนะเราเปลี่ยนด่านสักหน่อย ทุกคนมาครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนลองเอาไปแบบว่าเล่นในโหมด battle กันมาดูว่าจะมีคนเล่นหรือเปล่า เฮ้ยมีคนเล่นจริงว่ะ <laughs> อุ้ยรถ <laughs> เป็นรถอันนี้ด้วย ไอ้ผมต้องตามนี่ว่ะ โอ้โห ยังไงจี้ครับผมต้องจี้ อ้าว ใช่ไหม เล่นยังไม่ถึงครึ่งทางเลยมันออกซะแล้ว เฮ้ยด่านใหม่ไม่ค่อยได้เล่นเลยต้องมาแว้นสักหน่อย ไม่ทำไมถนนเป็นแปลกๆวะเนี่ย อ๋อตรงนี้มันเป็นที่จอดรถนี่หว่าไม่ใช่ถนนไอ้บ้า มันต้องออกมาทางนี้ นี่ ด่านใหม่ไม่ค่อยได้เล่นเลยมาวอร์มสักหน่อยครับ เป็นยังไงโหดหรือเปล่าโหดจริงหรือเปล่า โค้งหักคืนมายังไง ยังไงลากยาวครับผมตรงนี้ลากยาวเข้าโค้งเล็กครับเบาครับเบาเบาเบาตรงนี้ลากยาวไปเลยครับผมสับเกียร์3สับเกียร์4ครับตอนนี้ยังเกียร์3อยู่เฮ้ย ลากยาวมาแบบนี้ครับเปิบตีโค้งยาวครับผมตีโค้งยาวมาอีกครับผมยาวเลยยาวเลย แล้วก็บัดขวาครับผมบัดขวามายาวๆแบบนี้บัดซ้ายนิดนึงตรงนี้ปล่อยคันเร่งปล่อยทุกอย่างแล้วก็คุมพวงมาลัยแล้วให้รถสไลด์มาแบบนี้ครับแล้วก็เข้าโค้งตรงนี้ครับเมื่อกี้เข้าโค้งผิดพลาดเล็กน้อยขออภัยด้วยนะครับผม โอ่งมาแบบนี้ครับผมโอ่งมาแบบนี้ครับแล้วก็360องศาเป็นหนึ่ง step เพื่อเป็นการโชว์คนดูครับผมว่าเราโหดนะครับผมแล้วก็ไปแบบนี้ครับผมตามน้ำเลยครับผมตามน้ำเลยนะครับเฮ้ยด่านนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะอุ้ย Honda Jazz เหมือนกันว่ะ เฮ้ยมีชื่อ YouTube ตรงข้างรถด้วยไปดิ ไปดิไปดิผมไม่ให้ออกให้ออกก่อนนะให้ออกก่อนไปดิ อ้าว อะไรวะ <laughs> อะไรของพี่แกวะเนี่ย มันต้องดีไปทางขวาไม่ใช่เหรอ ด่านนี้เป็นด่านที่ดียากพอสมควรเลยเนี่ยทุกคน ทางมันเล็กมันเลี้ยวเร็วมาก เปิบอ้าวเฮ้ยรถลอยได้รถลอยได้อะไรวะน่า เกินปุยมุย ก็โอเคนะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมมาเล่นขำๆให้แบบว่า ให้แบบว่าไม่ลืมเกมนี้อะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้น่าจะเพียงพอเลยนะครับกับการเล่นเกม FR Legend ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ